เพื่อนๆคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงฝนไหมคะ ลูกเห็บตกลงมาเป็นก้อนใหญ่ๆเลยค่ะ ดังโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆ เสียงดังมากเลยค่ะ ไปละ หายเงียบไปละ มาเร็วไปเร็วค่ะ How is it, James?
Yeah, it's alright, thanks. Looking at the rain out of nowhere.
They gone already. Come quickly, go quickly.
Very sudden storm.
ลูกชายอยากทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ พี่พากำลังยืนทำก๋วยเตี๋ยวอยู่ ฝนดังมาโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะ เห็นลูกเห็บตกลงมา ว่าจะมาจับให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ เงียบแล้วนะ มาเห็นมาอีกแล้วนะ ใกล้เข้ามาแล้ว เห็นไหมคะ พี่พามองเห็น เขาจะมาเป็นสายมาเลยค่ะ แต่พี่พาก็ชอบนั่งดูฝนตกนะคะ แต่ไม่ชอบเวลาที่ฟ้าร้องอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ไม่เคยได้สาบทสาบานอะไรหรอกค่ะ แต่กลัวนะคะ กลัวนะคะ กลัวเสียงฟ้านะคะ แต่น้องเจมส์กับพ่อเขาชอบเวลาฟ้าแบบ ฟ้ามันแลบที่เป็นสายลงมานะคะ เขาชอบยืนถ่ายรูป ไอ้พี่พาก็กลัว โอเคค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูสิคะ พอตกเสร็จก็ทางนั้นก็เริ่มสว่างขึ้นนะคะ แต่ทางนี้ยังมืดตึ๊ดตื้ออยู่เลยนะคะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ เวลาฝนตกนะคะ มองไปตรงไหนก็เหมือนกับมีชีวิตชีวาขึ้นเลยนะคะทุกคน ถ้าวันหนึ่งเกิดฝนหยุดตกมาเนี่ย เราจะทำกันยังไงคะเนี่ยนะคะ แล้วเราจะอยู่กันยังไง ถ้าเทวดาเลิกให้ฝนลงมาเยี่ยมเยียนพวกเรานี่แย่เลยนะคะเพื่อนๆ คงจะหมดแล้วค่ะ มาเร็วมากเลยนะคะ ดีนะพี่พา เก็บ ออกไปเก็บผักเก็บอะไรให้ลูก มาทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกนะคะ ให้ทำก๋วยเตี๋ยวให้ลูกทาน เดินเข้ามาแป๊บเดียวเท่านั้นเองนะคะ มาลุละลุละเลยล่ะค่ะ บ้านเราเขาเรียกฝนไล่ช้างนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ รักทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะ สวัสดีค่ะ